สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .4 วิชาประวัติศาสตร์ วันที่ 22 พฤศจิกายน วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องทำเลที่ตั้งของอาณาจักรสุโขทัยค่ะ ทำเลที่ตั้งของอาณาจักรสุโขทัยมีจุดเด่นคือเป็นผังเมืองสี่เหลี่ยม มีระบบชลประทาน ส่วนจุดด้อยต้องพึ่งพาระบบชลประทาน แหล่งน้ำธรรมชาติมีน้อย ไม่มีแม่น้ำขนาดใหญ่ เดินทางลำบาก ไม่เชื่อมต่อกับทะเล เรามาดูทำเลที่ตั้งของเชียงใหม่ ซึ่งเป็นเมืองโบราณ เป็นเมืองหลวงของอาณาจักรล้านนา ตามในภาพมีพื้นที่เพาะปลูก มีแหล่งน้ำ มีการค้าขาย มีชัยภูมิในการป้องกันการรุกราน จุดเด่นคือ มีผังเมืองเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีแม่น้ำปิงไหลผ่าน เพาะปลูกค้าขายได้ ส่วนจุดด้อยไม่มีทางออกสู่ทะเล ต่อมาเรามาดูทำเลที่ตั้งของสุโขทัย ซึ่งเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรสุโขทัยช่วงต้น มีพื้นที่เพาะปลูก มีแหล่งน้ำ มีการค้าขาย จุดเด่นของเมืองสุโขทัย ผังเมืองเป็นสี่เหลี่ยม มีระบบชลประทาน ส่วนจุดด้อยคือ ต้องพึ่งพาระบบน้ำชลประทาน แหล่งน้ำธรรมชาติมีน้อย ไม่มีแม่น้ำขนาดใหญ่ เดินทางลำบาก และไม่เชื่อมต่อกับทะเล ทำเลที่ตั้งของเมืองพิษณุโลก ซึ่งเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรสุโขทัยช่วงหลัง จุดเด่นคือ ผังเมืองไม่มีทรง มีแม่น้ำแควใหญ่ไหลผ่าน ค้าขายและเพาะปลูกได้ มีการเดินทางทางคมนาคมสะดวก จุดด้อยไม่มีทางออกสู่ทะเล ทำเลที่ตั้งของอยุธยา ซึ่งเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรอยุธยา มีพื้นที่เพาะปลูก มีแหล่งน้ำ การค้าขายที่ดี ทางออกสู่ทะเลแต่ค่อนข้างไกล มีชัยภูมิในการตั้งรับสำหรับการรุกราน จุดเด่นสำหรับอาณาจักรอยุธยาคือ มีแม่น้ำสามสายล้อมรอบ มีการค้าขายและเพาะปลูกได้ดี ส่วนจุดด้อย เกิดน้ำท่วมทุกปี เพราะค่อนข้างไกลจากทะเล ต่อไปครูจะพูดถึงทำเลที่ตั้งของกรุงเทพมหานคร มีพื้นที่เพาะปลูก มีแหล่งน้ำ มีการค้าขาย มีทางออกสู่ทะเล และมีชัยภูมิในการป้องกันการรุกรานที่ดี จุดเด่นของทำเลที่ตั้งกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นเมืองหลวงของไทยในปัจจุบัน จุดเด่นคือ ผังเมืองทรงรี มีแม่น้ำเจ้าพระยา มีการค้าขายและเพาะปลูกได้ดี จุดด้อยคืออยู่ใกล้ทะเลเกินไป และมีน้ำท่วม ให้นักเรียนทำใบงานบทสรุปเกี่ยวกับเรื่องทำเลที่ตั้งของอาณาจักรสุโขทัย ทำลงไปในใบงานได้เลยนะคะ เขียนจุดเด่นและจุดด้อย ตามที่ครูได้อธิบายไปแล้ว สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ